ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิเจตโอ๊ตชื่อมวยชื่อสรัญบองครับผม
ค่าย
ค่าย ส.ทรงธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมตลอดครับ
อันนี้มาแทน หรือมวยในรายการ
มวยในรายการ
มวยในรายการเลย ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ทรงธรรมครับ
อยู่ที่
ที่จังหวัดพระประแดง เอ้ย พระประแดง
สมุทรปราการพระประแดงนี่เอง มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรา
ก็คนในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนอะ
ใช่
ตอนนี้อายุ
20 ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 165 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ เราตอนนี้
ปล่อยๆ อยู่ประมาณ 123
ครับ กิโล กิโล
ประมาณ 56
มวยสไตล์
ไฟเตอร์ครับผม
วันนี้จะต้องมาเจอกับสองชาติ
สองชาติ
ไม่เคยต่อย เคยต่อยกันไหม
เคย
ล่าสุดเลยปะ
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ 1 คะแนน
แพ้เขาเหรอแพ้แบบไหนอะ
ใช่
เบียดกันหรือขาดเลย
เห็นบอกว่าแพ้คะแนนเดียวครับ
อ๋อ แบบเหมือนกับเบียดๆ กันมาอย่างเงี้ยนะแล้วไปหลุดปลายๆ
ใช่
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็เวทเนี่ยครับ
118 นี่เลยอ๋อ
ใช่
วันนี้กลับมาล้างตากันเลย คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งใจเลย วันนี้พร้อม
พร้อมครับผม
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเลย มาพอดีเลย
พอดีครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตา พร้อมเอาชนะคืนนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
คุมมาประมาณ 3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เกือบ 80 แล้วครับผม
เราคนที่
ลูกครึ่งกัมพูชา
อ้าว ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากครับ พระประแดงช่วยเชียร์ด้วยครับผมเต็มที่ครับ
วันนี้ พร้อมมาเอาชนะคืนด้วยนะ
ครับผม
เอา วันนี้ขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ